สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม WorldBox God Simulator นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 11 กันแล้วนะ เอาล่ะเราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยโลกของเรานะครับก็ผ่านมาเนิ่นนานพอสมควรเลย ตอนนี้ก็มีอายุทั้งหมด 767 ปีกับอีก 8 เดือนนะ แล้วก็มีประชากรทั้งหมด 2,271 คนนะครับ ถือว่าเพิ่มมาจาก part ที่แล้วนะ แล้วก็มีสัตว์ดุร้ายอยู่ที่ 257 ตัวนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุขึ้นเป็น 18,666 คนนะครับ อัตราการติดเชื้อยังศูนย์นะครับ แล้วก็บ้านทั้งหมด 729 หลังนะ โอเค ก็จาก part ที่แล้วนะครับ ก็มีกองกำลังเล็กๆของ ฝั่งจอมมารนะครับ ได้ส่งโครงกระดูกมาทดสอบ ความสามารถของทั้ง 4 ชนเผ่านะครับ ที่อยู่ในจักรกลางนะ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ 2 นะครับ เหลือแค่เผ่ายักษ์แล้วก็เผ่าเอลนะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีภัยพิบัติมังกรไฟนะครับ ที่ออกอาละวาดนี่ไง กำลังอาละวาดอยู่เลย มีหมู่บ้านเอลเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละส่วนมนุษย์แล้วก็คนแคระนะครับ ก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะครับ ก็ย้ายหนีมาบนเกาะร้างนะ เกาะเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าโลกของเราจะเป็นยังไงกันต่อนะ เดี๋ยวผมจะเดินเวลาต่อเลย โอเค ตอนนี้นะครับก็มังกรกำลังอาละวาดนะ ในพื้นที่ตอนล่างนะครับ เป็นพื้นที่โกลาหลเนาะ มันมีทั้งปีศาจไฟนะครับนี่ แล้วก็มังกรไฟอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบอยู่โซนนี้กัน ก็เลยเรียกเป็นพื้นที่โกลาหลนะ แล้วก็เอลไม่รู้คิดยังไงนะครับ ถึงมาตั้งหมู่บ้านเอาไว้ตรงนี้นะ เป็นพื้นที่ที่อันตรายสุดๆ แล้วนี่ไง ปีศาจไฟมันก็มาทำลายหมู่บ้านนะครับ มันอยู่ไม่ได้หรอกนะตรงนี้ต้องยกกองกำลังมาปราบก่อนนะครับ ในส่วนของยักษ์เนี่ย ตอนนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นหลายอาณาจักรนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ย เป็นอาณาจักร ยักษ์สีเหลืองตรงกลางนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ เป็นอาณาจักรยักษ์บ้าคลั่งนะ ที่ชอบลุกรานชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเผ่ามนุษย์เผ่าเอลฟ์หรือว่าเผ่า ตัวเองก็บุกหมดนะครับ จาก part เดิมเนี่ย เผ่า ยักษ์นะครับ ตรงนี้ได้ลุกรานสี ส้มตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เป็นอาณาจักรยักษ์สีส้มนะครับ แล้วก็เป็นเผ่าสีเหลืองเนี่ย บุกลุกไปแล้วก็แย่งดินแดนคืนนะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปฏิวัติขึ้นนะครับ แล้วก็ ก่อสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่นะ แล้วตอนนี้ก็ยังแข่งแย่งชิงดีกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะ ก่อปฏิวัติขึ้นนะครับ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า เรามาดูกัน แล้วก็เรียบร้อยครับ ดูเหมือนว่ายักษ์สีเหลืองเนี่ยจะเอาพื้นที่คืนมาได้นะ เรามาดู อาณาจักรของยักษ์กันก่อน อาณาจักรตรงนี้นะครับเป็นยักษ์สีเหลืองตรงนี้นะ ดูสิ โอเคยักษ์สีเหลืองตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่สีม่วงตรงนี้นะเห็นไหม ก็ มีอาณาจักรที่ค่อนข้างใหญ่นะครับอ้าวเรารู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ยักษ์อื่นแฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นของ ยักษ์อาณาจักรไหนเนี่ย รู้สึกว่าจะยังไม่มีบอกครับไม่เป็นไร พื้นที่ของยักษ์นะครับตอนนี้ก็แบ่งออกเป็น3ส่วนนะหลักๆมีอาณาจักรยักษ์ตรงนี้นะครับตรงกลางแล้วก็ด้านล่างขวานี่นะครับตรงนี้ผมขอเรียกว่ายักษ์บ้าคลั่งนะเขาชอบบุกรุกพื้นที่ชาวบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะยังสงบเสงี่ยมนะส่วนตรงนี้เป็นเมืองยักษ์ค้าขายนะครับ ตรงนี้จะเน้นค้าขายนะผมไม่เคยเห็นทำสงครามกับใครเลยเป็นยักษ์ที่ใจดีนะครับ เรามาดูการวิจัยของอาณาจักรต่างๆกันดีกว่าเรามาดูอาณาจักรยักษ์บ้าคลั่งตรงนี้ก่อน อาณาจักรยักษ์บ้าคลั่งตอนนี้วิจัยอะไรไปบ้างตอนนี้ก็มีชุดเกราะมีเรือค้าขายนะครับเรือโดยสารท่าเรือมีกังหัน มีการปกครองขั้นหนึ่งแล้วส่วนตรงนี้มันจะสามารถเพิ่มหมู่บ้านในการปกครองขึ้นได้นะมีบ้านระดับ3ภูมิปัญญาระดับ1แล้วด้วยแล้วก็มีธนูกับดาบนะเป็นอาวุธหลัก โอเค เรามาดูยักษ์ทางด้านล่างนี่นะครับ เขาจะวิจัยไม่เหมือนกันนะนี่ตรงนี้ก็จะมีเรือโดยสารมีท่าเรือนะครับมีภูมิปัญญาระดับ2นี่ไงเป็นยักษ์ที่ ใฝ่รู้นะครับจะไม่ชอบก่อสงครามนะ แล้วก็มีคมขวานมีการค้าขายนะครับ มีขวานเป็นอาวุธมีค้อนมีหอกมีดาบนะ โอเคก็ถือว่าวิจัยเพื่อป้องกันอาณาเขตตัวเองนะครับสำหรับยักษ์สีส้มเนี่ย ส่วนต่อมาเรามาดูเอลกันบ้าง เอลวิจัยไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็มีท่าเรือโดยสารนะครับมีท่าเรือ มีการเผยแพร่อารยธรรมระดับ2บ้านระดับ3การใช้วัสดุทองแดงนะครับมีการค้าขายแล้วด้วยมีดาบแล้วก็คมขวานนะ โอเคถือว่ามาไกลพอสมควรเลยแล้วก็มาดูมนุษย์กันบ้างเป็นหมู่บ้านใหม่นะ ตอนนี้ก็กำลังวิจัยเรื่อยๆนะครับก็มีบ้านระดับ1แล้ว แล้วก็คนแค้เนี่ยว่าไง คนแค้ก็ รู้สึกว่าจะวิจัยเยอะกว่ามนุษย์นะครับมี อาวุธแล้วด้วย โอเคแต่ก็ไม่รู้จะไปสู้กับใครนะเพราะว่าอยู่บนเกาะรกร้างตรงนี้นะ ขยายอาณาเขตไม่ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะรกร้างเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินกลางตรงนี้นะครับ ใน part นี้เนี่ยรู้สึกว่า จอมมารจะ เริ่มไปคิดวิธีนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ เงียบสงบขึ้นมาหน่อยนึง แล้วตอนนี้เกิดแผ่นดินไหว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแผ่นดินไหวตรงไหนนะครับ แผ่นดินไหวบริเวณนี้ โอ้โห เดี๋ยวดิ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ ก่อนหน้านี้นะครับ มีเป็นสงครามนะครับ ของยักษ์กับของ จอมมารนะครับ แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวบริเวณนี้อีก โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นยักษ์นะครับ ที่มีชุดเกราะ คันธนูเป็นทองแดงแล้วนะ ถือว่าเป็น กองทัพที่เกรียงไกรนะครับ ถ้าเปิดศึกกับพวกเอลฟ์เนี่ย เอลฟ์ผมว่าน่าจะรับมือไม่ไหวนะ ส่วนเอลฟ์เรามาดูยุทโธปกรณ์ของเขากัน เอลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ไม้ <laughs> เอาไปสู้อะไรแล้วเนี่ยฮะ นี่นะครับก็มีแค่ไม้นะ ไปสู้กับทองแดงน่าจะไม่เหลือนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เอลฟ์กับยักษ์เนี่ยยังไม่เคย ไอตรงนี้นะครับ ยังไม่เคยสู้กับเผ่าอื่นเลย ถือว่าเป็นการทูตที่ดีมากเลย ไม่รู้ไปเจรจาอะไรกันนะครับ แล้วตอนนี้ นี่นะครับ เป็นสีเขียวหมดเลย ยักษ์สีส้มตอนนี้ก็ยังไม่มีศัตรูนะครับ ส่วนยักษ์ตรงนี้รู้สึกว่าจะไปประกาศสงครามกับคนแค้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนี้นะ มี สัตว์ดุร้ายดึกดำบรรพ์นะครับ ได้ตื่นขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเราจะเอาเป็นงูยักษ์แล้วกัน สมมุติว่า เกิดแผ่นดินไหวตรงนี้เนี่ยทำให้ งูยักษ์นะครับ ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนะ เราจะวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ในป่าแล้วกัน ได้รับผลกระทบนะ ประมาณ10ลิตร <laughs> ทำให้งูตื่นขึ้นมานะ เอางูไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงช่องเขานี่แล้วกัน อ่ะ นี่นะครับ งูยักษ์ เดี๋ยวขอปรับแต่งก่อน <laughs> งูเหมือนหนอนเลย ดูดิ <laughs> โอเค งูยักษ์นะครับ อย่างอื่นก่อนอื่นเลยเราก็ต้องใส่ ยักษ์ใหญ่ มีอะไรอีก แข็งแกร่งนะครับ มีชีวิตที่เป็นนิรันดร์นะ อายุยืนนะครับ หนังสีฟื้นฟู จอมป่าเถื่อนนะ แล้วก็ อะไรคือมันคือเรือ มีมากประสบการณ์นะ เพราะว่าอายุยืนเนาะ มีได้รับพรไหมไม่เอานะครับ เป็นปีศาจแล้วกันจะไม่ได้รับพรแล้วก็จะไม่ถูกสาปนะ แล้วก็ว่องไวนะเพราะว่างูเนี่ยมันว่องไวอยู่แล้วเนาะ ฟื้นฟูตัวเองได้ มีพิษไหม สัมผัสกรดนะครับมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เลือดเป็นกรดกันกรดนะเพราะว่างูพิษเนี่ยมันจะต้องมีพิษอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นยาพิษนะครับ เอาอะไรอีกดวงดี มีภูมิคุ้มกันว่องไว กระหายเลือดด้วยอ่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะก็น่าจะได้แหละ เป็น perk ที่ค่อนข้างเยอะนะ นี่นะครับก็เป็นงูยักษ์ตอนนี้ก็ เลือดอยู่แค่105เองเหรอ เราใส่ชุดเกราะให้ได้ไหมพวกนี้จะใส่ชุดเกราะให้ไม่ได้นะครับ งั้น มีขยายตัวอีกไหมอะ ตาเดียว อ่อนแอเหรออัจฉริยะอัปลักษณ์อ้วนฉุดึงดูด น่าจะไม่มีแล้วก็เอาไว้ประมาณนี้ปุ๊บ สู้ได้ <laughs> ตายจะตายเดี๋ยวผมดึงมาก่อนเราต้องฝึกงูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว งูยักษ์ก็กำลังจะตื่นขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องเอางูไปฝึกก่อน ดูดงูมาก่อนนี้ แล้วก็เอายักษ์กลับไปนะครับ โอเค งูตอนนี้เนี่ยมันยังถือว่าอ่อนแอนะเดี๋ยวเราต้องฝึกเขานะครับให้กลายเป็นงูยักษ์ที่แท้จริง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวให้พรก่อน มันจะช่วยเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ให้เลือดไปนะ นี่นะครับเลือดก็จะเต็มเลยแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฝึกงูตัวนี้กันก่อนที่เขาจะไปออกโรงนะครับ เราจะปล่อยมีสิ่งมีชีวิตนะเอาเป็นไก่แล้วกัน เขาจะกินปะ เรามาดูกันนะครับ ปล่อยไก่ไป งูไม่กินไก่เหรอ ฮัลโหล ความหิว45นะอาหารที่ชอบยังไม่รู้อายุ2ปี เลเวล1เราต้องไปเก็บเลเวลให้งูก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงนะ <laughs> โอเค งูเขาไม่ถูกกับอะไรอ่ะเรา สร้างอะไรมาได้อีกอ่ะ หมาป่าเหรอ สู้ไหวหรือเปล่า เริ่มคลานไปแล้วนะครับ รู้สึกว่างูจะไม่ทำอะไรกับไก่นะ งูต้องชอบกินไก่ดิ งั้นลองกระต่ายอะ กระต่ายก็ไม่กินนะครับ งั้นเดี๋ยวรอหิวก่อน เดี๋ยวรอหิว ตอนนี้เรามาดูอาณาจักรกลางกันก่อน เรื่องงูเนี่ยขอพักไว้ก่อนแล้วกัน งูมันเพิ่มเลเวลเลยไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูเมนูหน่อยสิ เพิ่มเลเวลให้หน่อยได้ไหมอะ upgrade building ไม่ได้นะครับ โอเค รู้สึกว่าจะยังไม่มีเมนูเพิ่มเลเวลให้นะ ไม่งั้นหวานเจี๊ยบเลย แสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะ หายจากโรคภัยนะ ปูยักษ์ อันนี้คือปูแบบปูโหดนะครับ ยังไม่ปล่อยนะ <laughs> มันชื่อปูซิลล่านะ ต้นไม้มีชีวิตนะครับ เอ้ย เราควรปล่อยต้นไม้มีชีวิตเอาไว้ ในป่าเอลนะ มันจะต้องเป็นป่าพิศวงนะครับ สำหรับป่าเอลเนี่ย ต้นไม้เยอะๆ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ มันจะทำให้ต้นไม้บริเวณนี้มีชีวิตนะครับ เราปลูกต้นไม้เพิ่ม ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็ทำให้มันมีชีวิตซะ ต้นไม้มีชีวิต โอเค พอนะครับ เยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ดี นี่คือป่าพิศวง อ้าว แล้ว <laughs> ต้นไม้ตีกับเอลเหรอ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนจะสู้กับอะไรบางอย่างนะเมื่อกี้ อ่ะ ก็ไม่สู้กันนะ ก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ น่าจะสู้กับยักษ์ โอ้โห มันสู้กับยักษ์นะ นี่นะ เป็นต้นไม้ที่มีชีวิตนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่ชอบยักษ์ แต่ชอบเอลนะ แล้วตอนนี้งูเราเป็นไง อาหาร25ไม่รู้กินอะไรอ่ะ <laughs> มันเป็นงูหรือเป็นหนอน เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง มันเป็นงูนะครับเนี่ย ดีเฉพาะเมื่อเข้าฝันเท่านั้น <laughs> ทำไมถึงดีเฉพาะเข้าฝันนะหรอ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้างูเข้าฝันจะเจอเนื้อคู่นะครับ <laughs> โอเค งูตัวนี้ไม่กินอ่ะ เดี๋ยวเราลองสร้างโครงกระดูกดิ อ่ะ เฮ้ย มันสู้กันอยู่ นี่นะครับ สู้ได้ปะเอ้ย สู้ได้อยู่ เราเสกโครงกระดูกให้งูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฝึกเจ้างูตัวนี้ให้เลเวลเยอะๆ ประสบการณ์ตัวหนึ่งได้26นะ ถือว่าต้องฝึกอีกนานนะครับ เจ้าตัวนี้ ก็ ตอนนี้ก็อาณาจักรกลางก็ถือว่ายัง ดำเนินไปเรื่อยๆนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูมังกรไฟกัน มังกรไฟตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ มังกรไฟตอนนี้ก็ ยังบินอยู่เลยนะครับโฉบไปโฉบมาอยู่พื้นที่โกลาหลนะ เรามาดูปีศาจกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราปล่อยอีกไหม ปีศาจเหรอ มังกรเนี่ยรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งสุดๆนะครับ มันมีซอมบี้อยู่นะซอมบี้งั้นเดี๋ยวผมลองปล่อยซอมบี้ใน part หน้าแล้วกันนะ สิ่งมีชีวิตจากความตายนะเปลี่ยนมนุษย์กลายเป็นซอมบี้มันจะเปลี่ยนยักษ์ให้กลายเป็นยักษ์ซอมบี้ด้วยปะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ใน part หน้านะครับ ส่วนใน part นี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเราจะปล่อยอะไรได้อีกไหม จระเข้ยักษ์เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเราลองปล่อยจระเข้ยักษ์ดูไหม จระเข้ยักษ์นะครับก็ เดี๋ยวเราลองสร้างดูว่าจะ work ไหม อุ้ยแต่ว่าเลือดเยอะอยู่นะนี่เลเวล1นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ perk ให้เขากัน มีทนเจ็บความแข็งแกร่งมีคนยักษ์ปะว่องไวนะครับ อ้วนฉุ อ้วนฉุนี่มันจะตัวใหญ่ปะลองดู กระหายเลือดนะแล้วก็ สายตาสั้นตาเหี่ยวตาเหี่ยว ทนต่อการแช่แข็งนะเพราะว่าจระเข้เป็นสัตว์น้ำนะ ฟื้นฟูตัวเองได้แล้วก็อัจฉริยะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีฟันที่เป็นทองคำน่าสนใจ ลองดูว่ามันจะ work ไหม แล้วก็จระเข้ตัวนี้เนี่ย มันจะต้องไปอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหรือเปล่ามันถึงจะออกอาละวาดเรานี่ครับขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปหายักษ์นี่ไง ผมว่าสู้ยักษ์ไม่ไหวแน่เลย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อนะมันจะเกิดอะไรกับ จระเข้ตัวนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้จระเข้นะครับกำลัง ต่อสู้ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าทำลายบ้านนะครับของเผ่ายักษ์อยู่โอ้โห รู้สึกว่า ตอนนี้กำลังสู้กันแล้ว แล้วก็เป็นจระเข้นะที่ตาย โอเคจระเข้ไม่ work นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะครับ มีแต่มังกรไฟนี่แหละที่ work นะครับ ถ้าเราจะสร้างจระเข้เราก็ต้องไปฝึกให้เลเวลเยอะๆเหมือนกับเจ้างูยักษ์ตรงนี้นะ ตอนนี้ป่าเอลก็มีพวกต้นไม้ปีศาจนะครับต้นไม้มีชีวิต ตอนนี้โลกเราก็ถือว่ากำลังไปได้สวยนะ ส่วนยักษ์นั้นก็ยังแข่งแย่งชิงดีกันอยู่นะครับ เนี่ยอาณาจักรมันก็ผุดออกมาหลากหลายเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะยักษ์นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่านกเพนกวินเรามันจะ <laughs> หายไปจากพื้นที่ตรงนี้แล้วโดนยักษ์ล่ากินหมดเลยนะครับยักษ์เนี่ยชอบกินแล้วตอนนี้โอ้โห อย่างที่บอกนะครับยักษ์เนี่ยมันบ้าคลั่งนะมันจะชอบสู้กันเองนะครับเรามาดูซิว่ายักษ์ฝ่ายไหนสู้กัน เป็นฝ่ายตรงกลางนะครับยักษ์จอมบ้าคลั่งเนี่ยเห็นไหมพื้นที่เขากว้างนะครับ อาณาจักรเนี่ย กำลังทำสงครามกับเป็นยักษ์อาณาจักรใหม่นะ ซึ่ง กำเนิดขึ้นมาได้ไม่นานนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการต่อสู้กันแล้วด้วย นะครับนี่โอ้โหสู้กันอย่างดุเดือด ก็ไม่รู้นะฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเหมือนกันไปหมด <laughs> แล้วสู้กันยับเลยนะครับเนี่ยดูดิ ตอนนี้ก็ทั้งสองฝ่ายก็เปิดศึกกันนะเมื่อเจรจากันไม่ สำเร็จนะ สันติภาพไม่ใช่ทางออกนะครับก็ต้องนองเลือกกันไป แล้วตอนนี้ก็เป็นยักษ์ฝ่ายขวานะครับที่เริ่มบุกยักษ์ฝ่ายซ้าย ยักษ์ฝ่ายซ้ายน่าจะต้านไม่อยู่นะครับ สำหรับยักษ์สีเหลืองตรงกลางเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามัน โหดเหี้ยมอำมหิตครับชอบทำลายหมู่บ้านอื่นนะถือว่าเป็น ยักษ์ตัวอย่างเลย <laughs> ยักษ์มันควรจะมีนิสัยแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันก็ตรงตามยักษ์ที่เรารู้จักนะเพราะว่าชอบอาละวาดนะ แล้วก็บ้าเลือดนะครับ อาณาจักรตรงนี้คงจะต้องโบกมือลากันหรือเปล่า โดนทำลายหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ เอาละก็ใน part นี้นะครับก็เดี๋ยวขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.